เส้นทางนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะยังคงมีด่านที่จะต้องฝ่าฟันค่ะนั่นก็คือการที่ถูกร้องเรียนต่อกกต.ให้ตรวจสอบการถือครองหุ้นสื่อนะคะที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการขาดคุณสมบัติเป็นผู้สมัครสสและอาจจะกระทบต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตของเขาหรือไม่อย่างไรค่ะ โดยคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะยังคงเดินหน้ายื่นหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนี้ค่ะโดยในวันที่ 6 มิถุนายนนะคะจะยื่นคำพิพากษาของศาลปกครองกลางค่ะที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการกรณีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.บอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานกับ ไอทีวี ค่ะโดยไม่มีสิทธิ์หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายและศาลปกครองกลางเนี่ยเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายค่ะเพื่อขอให้กกต.ตรวจสอบว่าสัญญาเข้าร่วมงานของ ไอทีวี ยังควรถือว่ามีผลอยู่หรือไม่ แต่ที่กลายเป็นประเด็นร้อนของวันนี้เลยนะคะก็คือกรณีที่คุณเรืองไกรเนี่ยจะขอให้กกต.ตรวจสอบว่าคุณพิธาได้ขายหุ้นของ ไอทีวี ออกไปแล้วหรือยังคะโดยคุณเรืองไกรเนี่ยอ้างว่ามีรายงานนะคะว่าคุณพิธาได้ขายหุ้น ไอทีวี จำนวน 42,000 หุ้นออกไปแล้วเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้ไปถามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้กับคุณพิธาที่พรรคก้าวไกลค่ะแต่คุณพิธาไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะบอกเพียงแต่ว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้อธิบายไปแล้วค่ะ ในขณะที่เมื่อไปย้อนดูการให้สัมภาษณ์ของคุณชัยธวัฒน์กับผู้สื่อข่าวในเรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนค่ะว่าขายหรือไม่ขายนะคะเพียงแต่บอกว่าต้องดูรายละเอียดแต่จริงๆการตีความกฎหมายและบรรทัดฐานมาตรฐานการวินิจฉัยซึ่งมีหลายกรณีที่สามารถเทียบเคียงได้ไม่น่าจะมีอะไรโดยยังคงมั่นใจเหมือนเดิมนะคะว่าจะสามารถชี้แจงและต่อสู้ได้ค่ะเหลือแค่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะหรือว่ากกต.เนี่ยจะประสานมาทางคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเมื่อไหร่เท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่คุณเรืองไกรเปิดประเด็นเรื่องของการขายหุ้นออกมานะคะของคุณพิธาเนี่ยก็มีข้อน่าสังเกตนะคะว่าหากเป็นการขายในห้วงเวลาสิ้นเดือนพฤษภาคมจริงอย่างที่คุณเรืองไกรบอกเนี่ยก็จะไม่ส่งผลอะไรต่อคดีที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าหากกกต.วินิจฉัยว่ามีความผิดเนี่ยหรือว่าถือครองหุ้นสื่อจริงนะคะก็เท่ากับว่าความผิดนั้นสำเร็จไปแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณพิธาเนี่ยยืนยันมาตลอดว่าเป็นเพียงผู้จัดการมรดกซึ่งไม่ใช่เจ้าของมรดกนะคะในเมื่อศาลยังไม่ตัดสินนะคะให้เป็นเจ้าของมรดกจะนำหุ้นนั้นนะคะไปขายได้อย่างไรตรงนี้น่าสนใจค่ะต้องติดตามประเด็นข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะ แต่นอกจากกรณีหุ้น ไอทีวี แล้วนะคะยังมีประเด็นร้อนที่น่าสนใจค่ะกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่ากกต.เนี่ยเตรียมที่จะแจกใบแดงหรือว่าสสถึง 20 สสทีเดียวค่ะซึ่งหากเป็นสสในฟากฝั่งของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่จับมือกันในเวลานี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเสียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ต้องพึ่งพาเสียงของสวและเสียงของสสพรรคอื่นโดยเฉพาะในซีกของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ค่ะต้องจับตาละค่ะว่าใครสสคนไหนจะเป็นคนโหวตสนับสนุนคุณพิธาค่ะ